ใต้ตาอีฟดียังไง เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะ เรียกร้องกันมานานมากๆแล้วนะคะ ว่าอยากให้อีฟเนี่ยทำใต้ตามาสักทีได้ไหมเพราะว่าใช้อะไรมาก็ไม่หายไม่เห็นผลสักที เชื่อว่าถ้าเกิดอีฟทำมันต้องดีแน่ๆวันนี้นะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าคลอดแล้วนะคะ ใต้ตาอีฟจ้า แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่จ๋าจะมาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรอะไรยังไงจ๋าอยากจะนำเหนอมากๆเลยในส่วนของแพ็กเกจของเขาคุณดูนี่นะ นี่คุณดู นี่คือแพ็กเกจใต้ตาอีฟของเรา เรียบหรูดูแพง สมฐานะสารสกัดที่เราคัดสรรมาอยู่ในใต้ตาอีฟของเรามากๆนะคะจ๋าบอกเลยนะว่าใต้ตาอีฟของเรานะคะ ช่วยให้ใต้ตาหายหมองคล้ำแล้วนะ มันยังช่วยทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยนะเต่งตึงเติมเต็มได้อีกด้วย เอาเป็นว่าตัวเนี้ยเราได้ใส่เข้าไปในกล่องอีฟนะคะ ให้กับทุกคนไป คุณลองเอามาทาใต้ตาคุณดูได้เลยนะคะ ว่าใช้ปุ๊บแล้วมันตึงทันทีที่ใช้ไหมเออ ถ้าเกิดว่ามันใช้แล้วมันตึงไม่ได้เห็นผลจริงๆเนี่ยจ๋าก็คงไม่กล้าท้าให้ทุกคนได้เอามาลองทาใต้ตาตัวเองแบบนี้แน่นอน เนี่ยพอเราทาใต้ตาไปแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเม็ดเม็ดตัวเขียวนิดเดียวนะ ทาเบาๆนะคะ ทุกคนแบบนี้ปุ๊บพอมันแห้งนะคะแป๊บเดียวมันจะแห้งเลยไม่เกินหนึ่งนาที พอแห้งปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่าใต้ตาของเราเนี่ยมันตึง ทันทีที่ใช้และที่สำคัญคือถ้าเกิดเราใช้ทุกวันนะคะ ใต้ตาของเราเนี่ยมันก็จะหายหมองคล้ำอีกด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งระบบการทำงานของมันเนี่ยที่หายหมองคล้ำเนี่ยเพราะว่ามันช่วยทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยมันมีออกซิเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดใต้ตาเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น มันก็เลยทำให้รอยหมองคล้ำใต้ตาเนี่ยมันจางลง และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเรามีสารสกัดอีกหลายตัวมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยมันเต่งตึงเหมือนเราไปฉีดโบท็อกมา แต่เราไม่ได้ฉีดนะ เราทาแค่ใต้ตาอีฟเท่านั้นเอง แล้วก็ช่วยเติมเต็มโปรตีนใต้ผิวหนังด้วยนะคะทำให้แบบรอยเหี่ยวย่นต่างๆ หรือว่าตรงร่องแก้มแบบนี้นะคะทาไปด้วยได้เลยนะ นี่เพราะว่าตัวนี้มันช่วยเหมือนแบบเสริมสร้างโปรตีนด้วยไงนึกออกไหมเออใต้ผิวหนังทำให้แบบมันเติมเต็มขึ้นพวกร่องต่างๆอีกด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นตีนกงตีนกาทาไปเลยนะคะโอ้ยเห็นแบบนี้นะคะ หลายคนคงคิดว่าเฮ้ยมันดีแบบนี้ทาปุ๊บแล้วตึงปั๊บแบบใต้ตาหายหมองคล้ำแบบนี้แพ็กเกจเรียบหรูดูแพงแบบนี้มันต้องแพงมากๆแน่ๆเหมือนแบบแบรนด์ระดับโลกที่เขาขายกันหลักพันหลักหมื่นแน่ๆจ๋าบอกเลยนะ ต่อให้สารสกัดนะคะ ระดับพรีเมียมแบบนั้นนะคะ และเรียบหรูดูแพง ดูดีดูสวยแบบนั้น ราคาหลักพันเราไม่ขายเราขายแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากที่จะใต้ตาหายหมองคล้ำและเต่งตึงเติมเต็มนะคะ แบบพวกจ๋าแบบพวกเราชาวอีฟทุกคนก็สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนอีฟได้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ